เสื้อชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองแขน 4 ส่วนนะคะ detail แน่นมาก คือตัวนี้จะเป็นการตัดต่อเส้นโค้งใต้อกนะคะ แล้วก็ช่วงอกเราจะตีเกล็ดทั้งหมดเลย ตีเกล็ดเรียงกันลงมานะคะ แล้วก็แทรกเป็นลูกไม้ ช่วงไหล่นะคะ เนี่ยจะมีความโปร่ง ด้านในก็จะซับเน็ตอีกชั้นหนึ่ง ตีเกล็ดยาวมาจนถึงแขนนะคะ แล้วก็ต่อเป็นลูกไม้ถ่วงด้านล่าง ขอบแขนสม็อกนะคะ ทรงเขาก็จะออกชัดขึ้น แขนสวยมากค่ะตัวนี้ เป็นทรงคอวีนะคะ ด้านหลังก็จะโปร่งด้วยแถบลูกไม้ด้านบน โชว์ลายด้านล่างนะคะ ลายเขาก็จะเป็นลายแบบฟุ้งๆ เบลอๆหน่อย สีจะไม่ค่อยชัดนะคะ ไม่ฉูดฉาด ออกเป็นหวานๆ ใส่ออกงานได้นะคะ ตัวนี้ มาสองสีนะคะ มีสีส้มกับสีม่วงนะคะ ม่วงก็พิมพ์ดอกเหลือง สีสวยทั้งสองสีเลย มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ